หนึ่งเมษายนหกหกกฎหมายเอาจริงคนใช้รถต้องรู้เตือนแล้วนะครับ วันนี้ครูตังมีเรื่องกฎหมายใหม่ที่จะเริ่มใช้งานหนึ่งเมษายนหกหกนี้มาเตือนพวกเรากันนะครับใครเคยโดนใบสั่งแบบนี้มาที่บ้านบ้าง นะสมัยก่อน ใครที่โดนนะเราไปเสีย ภาษีได้ที่ขนส่งปกตินะครับก็จะใช้รถได้ปกติโดยไม่ต้องเสียใบเสียอะไรนะครับใบนี้จะมาอยู่ที่บ้านทีนี้หลังจากวันที่หนึ่งเมษายนอันนี้ครูตังได้ข้อมูลมาจากอาจารย์ช้างนะครับมือปราบคอลเซ็นเตอร์หลังจากหนึ่งเมษาหากเราโดนใบสั่งแบบนี้ไปที่บ้าน นะครับ ถ้าหากเราไม่เสียค่าปรับ แล้วหลังจากนี้ถ้าเราไปต่อภาษีรถยนต์ของเรา นะครับเราจะต่อภาษีได้ฟังนะต่อภาษีได้แต่เราจะไม่ได้แผ่นป้ายวงกลม มาติดแสดงโชว์หน้ารถ ที่เวลาเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะตรวจ ตัวนี้ด้วยนะครับเราจะไม่ได้ป้ายวงกลมมาแล้วคราวนี้ ให้เราไปเสีย ภายในหนึ่งเดือน หากเกินหนึ่งเดือนหากเกินหนึ่งเดือนจะโดนปรับ สองพัน บาทนะครับแล้วก็โดนตัดแต้มใบขับขี่ด้วยนะครับตัดแต้มใบขับขี่ที่ออกมาเป็นกฎหมายเมื่อก่อนนะดังนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นรอบนี้ออกมายังไงก็ต้องไปเสียเพราะถ้าหากเราไม่มีแผ่นป้ายวงกลมนะครับเราไปเสียภาษีปกติแต่เราไม่มีแผ่นป้ายวงกลมมาติดหน้ารถเพื่อแสดงแก่เจ้าหน้าที่ถึงเวลาเข้าด่านเจ้าหน้าที่ตรวจก็จะโดนค่าปรับอีกโดนข้อหาเพิ่มเติมอีก นะครับอันนี้จึงอยากจะฝากพวกเราทุกคนกันแต่สิ่งที่สำคัญ นะครับมันไม่ใช่ที่ว่าใบสั่งเราจะเสียหรือไม่เสีย นะครับสิ่งสำคัญคือเราต้องขับรถแบบเคารพกฎจราจรนะครับซึ่งมันเริ่มวันที่หนึ่งเมษายนซึ่งตอนนี้หลายๆคนกำลังเดินทางไกลจะไปเที่ยวนะครับวันหยุดหลายๆวันหรือว่าเสาร์อาทิตย์ใกล้ๆช่วงหนึ่งเมษายนนะครับหากไปโดนใบสั่งความเร็วหรือว่าขับผ่านเส้นทึบจุด ต่างๆที่ห้ามกลับรถครับเราต้องดูป้ายจราจรนะสังเกตดีๆนะครับให้เราทำตามกฎจราจรมีน้ำใจให้แก่กัน นะครับอุบัติเหตุมันก็จะน้อยลงนะครับมีอะไรก็ให้อภัยกันนะครับขับรถทุกวันนี้นะครับอุบัติเหตุเราเห็นเยอะแยะมากมายในคลิปในสื่อโซเชียลต่างๆเห็นไหมครับจากการใช้รถทะเลาะกันมีปัญหากันแล้วก็เกิดความเสียหายต่างๆเยอะแยะมากมายนะดังนั้นครูตังอยากจะฝากพวกเราทุกๆคนที่ได้ดูคลิปนี้ เอฟ ซี ครูตังนะครับและคนอื่นๆที่ได้ดูเคารพกฎจราจร นะครับมีมารยาทในการขับขี่มีน้ำใจให้แก่กันแค่นี้สังคมการใช้รถของเราทุกคนก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ